เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้านี่เลย KAWASAKI Z300 ABS ปี 2018.19 กันนะครับผม คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลย สวยๆเลยฮะคันนี้ สีเป็นสีดำเทานะครับ เดิมจากโรงงาน มีติดกันรอยตรงถังมาให้ด้วยนะฮะ เครื่องเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม ท่อเป็นท่อเดิมมาให้นะครับคันนี้ มีกาดหม้อน้ำแต่งมาให้นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผมยังใช้งานได้อีกยาวเลย มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะครับ คันนี้ทรงสวยมากนะ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องสะอาดกริบเลย คันนี้อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ สวยมากนะคันนี้ ล้อเป็นล้อเดิมทำสีมานะครับผม เป็นแดงเชอร์รี่นะครับ คันนี้มีแต่งท้ายสั้นมาให้ด้วย แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งมาให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อเดิมก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ KAWASAKI Z300 ABS อันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย